สวัสดีค่ะ พบกับโสอีกรอบนะคะ รอบนี้นะคะโสจะมารีวิวเปรียบเทียบนะคะสองแบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์กุชชี่นะคะ ซึ่งทั้งสองใบเป็นกระเป๋าแบบใส่เครื่องสำอางทั้งสองใบเลยนะคะ โสจะให้ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ก้นกระเป๋านะคะ ซึ่งทรงของเขาจะแตกต่างกันนะคะ ทั้งสองใบนะคะ คือแบรนด์หลุยส์วิตตองจะทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จะเห็นเลยว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่ว่าแบรนด์ของกุชชี่นะคะ เขาจะทำเป็นแบบครึ่งวงกลมนะคะ จะเป็นแบบมนๆหน่อยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าไซส์ของแบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยจะใหญ่กว่านะคะ ส่วนแบรนด์หลุยส์ของกุชชี่เนี่ยจะเล็กกว่านะคะ กุชชี่เนี่ยความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ แต่แบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยความยาวของเขาอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ส่วนความสูงนะเท่ากันนะคะ ทั้งสองใบต่างกันที่ความยาวเท่านั้นนะคะ ความสูงเท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะเท่ากันนะคะ นี่ ก้นกระเป๋านะคะ นี่ แตกต่างกันนะคะ นี่ ทรงต่างกันหลุยส์วิตตองจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็กุชชี่เนี่ยจะเป็นทรงครึ่งวงกลมนะคะ เป็นมนๆนะคะ แบบนี้นะคะ คือน่ารักแล้วก็น่าใช้ทั้งสองใบเลยนะคะ นี่ตัวแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ นี้ตัวหัวเขาจะทำเป็นคาวไฮซึ่งตรงนี้เวลาใช้ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น รอยน้ำได้นะคะ ถ้าแบบว่าโดนละอองน้ำนะคะ ส่วนของกุชชี่นะคะ คือมันเป็นหนังสีน้ำตาล ใช้ง่ายๆลุยๆได้เลย ไม่ต้องระวังมากนะคะ ถ้าใครแบบว่าแบบ ไม่อยากจะระวังมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำกุชชี่นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ราคาจะถูกกว่าของแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็หูเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ ก้นกระเป๋าก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นหนังนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ก้นกระเป๋าก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำเป็นอ่าแคนวาสนะคะ แต่ว่ารอบๆที่เป็นคาวไฮแบบเนี้ย มันจะเปลี่ยนสีได้นะว่าเราใช้ไปนานๆนะคะ ก็แนะนำใครใช้รุ่นนี้นะคะ แนะนำให้ฉีดสเปรย์กันน้ำไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยฉีดไว้นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะคะ เราก็ฉีดทุกๆสามเดือนนะคะ ก็จะป้องกันละอองน้ำได้นะคะ แบบนี้ถ้าโดนละอองน้ำแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องแบบฉีดป้องกันไว้ก่อนนะคะ นี่ส่งให้ดูคือเขาจะแตกต่างกันนะคะสองใบ นี่ เนาะส่วนเรื่องความจุนะคะ เดี๋ยวโสจะลองใส่ให้ดูนะคะ ทั้งสองใบนะคะดูด้านในก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ด้านในของแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ ก็จะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ ถ้าใครกลัวเปื้อนนะคะ ให้ไปซื้อที่รองนะคะเอ่อ organizer นะคะ ด้านในเอามาใส่ข้างในได้นะคะ ให้ไปซื้อที่แบบ ที่จัดระเบียบนะคะ มาใส่ด้านในนะคะ ก็จะทำให้แบบว่ามันไม่เลอะนะคะ เพราะมันเป็นสีแบบนี้อาจจะเลอะง่ายนะคะ ส่วนใบนี้นะคะด้านในเขาจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็แตกต่างก็คือเขามีกระจกให้ด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยเขาไม่มีกระจกให้นะคะ อันนี้เขาจะมีกระจกให้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้านะคะ เหมือนเหมือนผ้าไนลอนนะคะ แล้วก็จะมีช่องแบบนี้ให้สามารถที่จะใส่เครื่องสำอางได้นะคะ แต่ของแบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยจะเป็นช่องโล่งๆนะคะ แต่ว่าช่องโล่งๆแบบนี้ทำให้เราใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้มันเขาทำเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ มันทำให้ใส่ของได้น้อยลงนะคะ แต่ว่ามันก็สะดวกสบายนะคะเอ่อเวลาใส่พวกลิปสติกเนี่ยก็จะหยิบง่าย แล้วก็มันจะมีล็อกของเขานะคะ มันก็จะทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ นี่คือข้อแตกต่างกันนะคะ ไซส์นี่ก็จะดูแตกต่างกันเลย นี่จะเป็นทรงกลมนะคะ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวโสจะใส่กระเป๋าให้ดูนะคะ เอ่อใส่ของให้ดูเดี๋ยวนี้โสจะใส่ของให้ดูนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์เอ่อหลุยส์วิตตองนะคะ นี่ใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนกุชชี่นะคะ เดี๋ยวโสจะลองใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวให้ดูนะคะ เอ่อกุชชี่นะคะ ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ นี่ ใส่ไม่ได้นะคะกุชชี่ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ อันนี้ใส่ไม่ได้นะคะเอ่อใส่ได้เฉพาะรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะใส่ได้นะคะ นี่นะคะเอ่อรุ่นนี้ก็ต้องแบบใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นแทนนะคะ อาจจะเป็นเอ่อรุ่นนี้นะคะ ใส่ใบสั้นแบบนี้ไปนะคะ แบบนี้ นะคะ ส่วนใบนี้ก็คือความจุเยอะมากๆนะคะ ใส่ใบยาวได้สองใบแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่มือถือเนี่ยได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ของอื่นๆได้เยอะเลย ใบนี้จุดีมากๆนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ก็สามารถใส่มือถือได้เช่นกันนะคะ แบบนี้ ทรงเขาจะเล็กกว่านะคะ แล้วก็ใส่ของได้น้อยกว่านะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ อืม ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะใส่พวกเครื่องสำอาง นี่ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็คือกุชชี่เนี่ยมีกระจกให้นะคะ ส่วนแบรนด์หลุยส์วิตตองไม่มีกระจกให้ แล้วก็จะไม่มีช่องแบบว่าไว้ใส่ของอะไรเงี้ยไม่มีเลย มีช่องเดียวล้วนๆ แต่ว่ากุชชี่นะเขาจะมีช่องเล็กๆนะคะ สามารถที่จะเสียบพวกลิปสติกอะไรพวกนี้ทำให้กระเป๋าเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะ นี่ก็ลองดูเลือกที่เราชอบนะคะ อันนี้สื่อโสมาใส่ของให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากได้ใส่กระเป๋าซังใบยาวได้โสแนะนำเอ่อรุ่นหลุยส์วิตตองนะคะ ไซส์ มินินะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ใส่กระเป๋าซังใบยาวไม่ได้นะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถือให้ดูนะคะสองใบ ค่ะโสก็รีวิวเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะ ทั้งสองใบนะคะ ทั้งสองใบนี้ราคาแตกต่างกันนะคะอ่ากุชชี่นะคะ ราคานะคะไม่ถึง สามหมื่น นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ย สามหมื่น up เลยนะคะ ราคาเขาจะแตกต่างกันนะคะ หลุยส์วิตตองนะคะ จะไซส์ประมาณแปดนิ้วนะคะ ส่วนกุชชี่เนี่ยไซส์ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ อันนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียแต่ละใบนะคะ ข้อดีของแบรนด์กุชชี่นะคะ ข้อแรกคือเรื่องราคานะคะ ราคาไม่แรงจนเกินไปสำหรับใบนี้ ข้อที่สองใช้งานง่ายนะคะ เนื่องจากว่าหูของเขาเนี่ยเป็นหนังนะคะ ใช้งานลุยๆได้เลยไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ แล้วก้นกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นแบบวินเทจนะคะ แบบนี้ แล้วก็เพิ่มความดูหรูหราตรงโลโก้ของด้านหน้านะคะ เป็นอะไหล่สีทองนะคะ ดูสวยงาม น่าใช้ใช้ง่ายนะคะ ข้อดีข้อที่สามก็คือด้านในเขาจะมีกระจกมาให้นะคะ กระจกอยู่ด้านในตรงนี้ นี่กระจกมาให้นะคะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือเขาจะมีช่องตรงนี้เหมือนเป็นที่จัดระเบียบนะคะ แบบว่าเราสามารถที่จะใส่พวกลิปสติกอะไรพวกนี้เรียงเวลาเราวางแล้วมันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าใบนี้ก็จะมีข้อเสียนะคะ ก็คือใส่ของได้น้อยนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำเป็นช่องๆแบบนี้มันทำให้แบบกินเนื้อที่แล้วก็ใส่ของได้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ ส่วนข้อเสียข้ออื่นก็ไม่มีนะคะโสว่าใบนี้ข้อเสียแทบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เวลาสะพาย crossbody ก็น่ารักนะคะ เวลาถือก็น่ารักนะคะ แบบนี้น่ารักมากๆ แล้วก็น่าใช้ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าข้อดีของเขานะคะ ก็คือความจุเนี่ยดีมากๆนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ เหลือเฟือเลยนะคะ แล้วใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวโสใส่ไปสองใบนี่ยังมีพื้นที่เหลือที่สามารถใส่อย่างอื่นได้อีกนะคะใครที่สัมภาระเยอะๆนะคะ ก็แนะนำใบนี้นะคะ เพราะว่ามันจุดีมากๆ ใส่ของได้เยอะ ถือแบบนี้ก็น่ารักนะคะ แล้วก็เอามุกมาร้อยแบบนี้ก็น่ารักนะคะ หรือว่าจะเอาเป็น crossbody ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็จะราคาสูงกว่าแบรนด์กุชชี่นะคะ ราคาสูงกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองก็คือเรื่องคาวไฮแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานมันต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำก็จะเป็นรอยด่างเลยนะคะแล้วก็เวลาใช้นานๆตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะคะ แล้วก็มันดูคล้ำ แล้วก็ใช้นานๆแล้วมันจะดำ มันไม่ค่อยน่าใช้นะคะ ก็แนะนำถ้าใครใช้รุ่นนี้นะคะ ให้ฉีดสเปรย์กันน้ำตรงคาวไฮไว้นะคะ จะได้ไม่มีคราบน้ำนะคะ รวมทั้งรอบๆแบบนี้ด้วยก็ฉีดสเปรย์กันน้ำไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ข้อข้อเสียของด้านในของเขาเนี่ยมันเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้ใช่ไหมคะเอ่อถ้ามันจะอาจจะเปื้อนได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ วิธีการป้องกันก็ให้ไปซื้ออที่จัดระเบียบนะคะ หรือพวก organizer นะคะ ไว้ด้านในนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ก็จะทำให้แบบว่ามันไม่ได้สัมผัสตกพื้นนี้โดยตรงนะคะ ก็จะทำให้แบบว่ามันไม่เปื้อนเนาะก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยดูสภาพใหม่ตลอดการใช้งานนะคะ อันนี้ก็เลือกตามการใช้งานของเรานะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ น่าใช้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะแบบนี้สองรุ่นนะคะ น่าใช้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะคะ ค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหากระเป๋า cosmetic bag นะคะ ราคาแบบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็สามารถทำ ดี ไอ วาย เอาสายมาสะพายเป็น crossbody ได้ด้วยทั้งสองใบเลยนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาโสอัพวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย